สืบเนื่องมาจากน้องเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะคุณผู้ชม รวมไปถึงนะคุณสามีอย่างคุณยิวฉัตรมงคลเนี่ยเขามีการโพสต์ข้อความบอกว่าเหมือนโดนปล้นเหมือนถูกรีดไถค่ะอยู่ดีๆเนี่ยก็มาถึงเตียงเลยนะแล้วก็มาเอาเงิน5 ล้านบาทนะฮะเรื่องราวแบบนี้หลายๆคนก็ถามกันไปต่างๆนานาว่าพี่เล็กซี่สรุปแล้วมันเป็นอย่างไรเรื่องราวนี้มันจริงหรอแล้วชีวิตของเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นแล้วแต่ทำไมมันถูกมรสุมแบบนี้เข้ามาถาโถมในชีวิตอีกอ่ะคุณผู้ชมลองอ่านดูหลังจากที่น้องเนี่ยนะมีการโพสต์ข้อความค่ะในอินสตาแกรมนะฮะรัชนกสุวรรณเกตค่ะบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์สมบัติที่ดินสร้อยแหวนเงินทองที่ทำงานหาได้จากนี้เพื่อนน้องยูจินเด็กหญิงฉัตรชนกสมแก้วแต่เพียงผู้เดียวอันนี้คือน้องเจนนี่เนี่ยเขามีการโพสต์ข้อความไว้นะคุณผู้ชมหลังจากนั้นค่ะก็มีข้อความอีกบอกว่าแล้วที่เขียนในโพสต์เนี่ยคืออ๋ออันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องของการยกมรดกนะคุณผู้ชมสืบเนื่องมาจากเรื่องราวเนี้ยน้องก็มีการโพสต์ไปในสื่อโซเชียลคนก็ถามว่าสรุปแล้วเนี่ยคือใครกันแน่เป็นคนที่ไปรีดไถเงินถึงเตียง5 ล้านบาทถือว่าเงินที่เยอะมากนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่5 ล้านบาทอย่างเดียวมันอาจจะมีเงินจำนวนอื่นๆอีกก็เป็นได้แล้วใครล่ะที่สามารถไปถึงเตียงน้องได้ใครล่ะที่สามารถเปิดประตูห้องนอนและเข้าไปสู่เตียงนอนได้มันจะมีใครได้บ้างนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเราก็รอสืบกันต่อไปหรือว่ารอให้น้องเนี่ยออกมาบอกแต่ที่แน่ๆมาดูชีวิตของเธอดีกว่าคุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาที่เข้าสู่วงการบันเทิงน้องเนี่ยนะต้องบอกว่าเธอเป็นคนหนึ่งที่ชีวิต เขาเรียกว่าตกระกำลำบาก ชีวิตค่อนข้างยากจนขออนุญาตใช้คำนี้นะค่อนข้างยากจนค่อนข้างทรหดกับชีวิตอย่างมาก น้องบอกว่าคือชีวิตในวัยเด็กเนี่ยนะคือต้องซุกหัวนอนที่ม่านรูดเพื่อหนีหนี้นะฮะแล้วก็คือพ่อกับแม่เนี่ยก็แยกทางกันเธออยู่กับแม่แล้วก็น้องสาวนะฮะน้องสาวต่างพ่อนั่นคือน้องลิลลี่นะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันสามแม่ลูกสามแม่ลูกเนี้ยค่ะคุณผู้ชมคะก็มีการถูก ใส่ร้ายป้ายสีก็มีนะบอกว่าเป็นเด็กที่เนรคุณต่อคุณพ่อนะฮะซึ่งเจนนี่เนี่ยเขาเคยเปิดใจไว้ในรายการรายการหนึ่งเขาบอกว่าพ่อเนี่ยทิ้งเธอไปตั้งแต่เธอเนี่ยนะฮะอายุได้2 เดือน แล้วก็เล่าต่อค่ะบอกว่าพ่อเนี่ย แม่เล่าว่าพ่อออกไปเล่นดนตรีแล้วก็หายไปเลยทราบอีกทีหนึ่งคือพ่อเนี่ยมีครอบครัวใหม่แล้วและตนเองเนี่ยนะก็เป็นฝ่ายที่ตามหาพ่อตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะฮะจนถึงประมาณอายุ9 ขวบก็ไปเจอที่ร้านร้านหนึ่งค่ะในทุ่งสงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยขอเบอร์ติดต่อพ่อไว้และไม่ค่อยได้ติดต่อกันสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแม่เนี่ยเขาเป็นคนที่เจ็บแล้วจำแม่เคยคิดที่จะคิดสั้นนะฮะแต่เธอก็บอกค่ะว่าเธอเนี่ย3 คนตกระกำลำบากมากๆนะถึงขั้นต้องนอนในม่านรูด10 คืนไม่มีเงินจ่ายด้วยแล้วต้องขอเงินจากเพื่อนๆในห้องเรียนเนี่ย30 กว่าคนนะฮะเพื่อนำเงินไปโรงเรียนเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ เธอ อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมชีวิตมันเหมือนละครจริงๆเธอไม่มีเงิน แม้แต่เอาข้าวสารกรอกหม้อ เธอไม่มีเงินแม้แต่จะใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นๆในวัยเดียวกัน แต่เธอก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีความพยายาม ถ้าพูดถึงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลายๆคนบอกว่าโอ้โห เนี่ยทัวร์ลงขยับไปทำอะไรขยับตัวทำอะไรก็ทัวร์ลงเจนนี่เนี่ยเป็นสนามอารมณ์เป็นเด็กที่เวลาคิดจะโพสอะไรก็โพสเลยแล้วมันส่งผลกระทบต่อคนอื่นคล้ายๆกับเน็ตไอดอลหรือโซเชียลเขาเรียกว่า คนดังในโซเชียลทั่วๆไปที่โพสต์แล้วก็ด่าอารมณ์คล้ายๆกับแบบเด็กที่เล่นโซเชียลเนี่ยคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าณเวลานั้นณวัยนั้นเนี่ยนะคะก็น้องเจนนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยแหละคุณผู้ชมน้องก็เล่นโซเชียลตามปกติเจนนี่ก็เป็นเด็กสนามอารมณ์นะที่บอกว่าถูกด่าถูกต่อว่าอยู่บ่อยครั้งแต่วันเวลาผ่านไปทำให้ขัดเกลาเธอมากขึ้นแล้วเจนนี่ก็เก่งขึ้นแกร่งขึ้นและเราจะเห็นได้จากการโพสต์แต่ละโพสต์นะคุณผู้ชมน้องมีความระแวงในการที่จะโพสต์ไม่กล้าที่จะโพสต์อะไรเพราะกลัวรถทัวร์มาลงกลัวเป็นสนามอารมณ์อีกนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็เขาเรียกว่าใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมาโดยตลอดเพราะถูกต่อว่าถูกด่าถูกบูลลี่มาโดยตลอด น้องก็เรียกว่าพยายามพัฒนาตัวเองทำให้คนเห็นความสามารถของตัวเองอย่างเช่นการอ่านข่าวค่ะคุณผู้ชมขาน้องก็เป็นคนหนึ่งที่มีการพัฒนาศักยภาพการเป็นพิธีกรในรายการต่างๆเนี่ยน้องก็พัฒนาได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงเรื่องของการร้องเพลงรวมไปถึงเรื่องของการ manage การดูแลครอบครัวนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีมากๆตอนนี้ค่ะผิดกับเจนนี่ในตอนนั้นเลยนะฮะและ ต้องบอกว่าเธอเนี่ยดังมากนะคุณผู้ชมภาคใต้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวเด่นแห่งภาคใต้เลยและคนทั่วประเทศรู้จักเธอในนามรัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นย้อนเวลากลับไปเมื่อปี 2559 กับซิงเกิลที่มีชื่อว่าเลิกกินท่อมค่อยมารักกัน เพลงนี้ก็ติดหูแล้วก็เป็นกระแสนะ แล้วก็เพลงต่อมาค่ะได้หมดถ้าสดชื่น เพลงคิดถึงคนไกลนี่ก็โด่งดังนะ รวมไปถึงเพลง โสดแล้วนะที่ร้องหรือว่า featuring กับน้องสาวน้องอย่างน้องลินลี่นะคุณผู้ชมรวมไปถึงค่ะน้องก็เคยออกซิงเกิลไม่ว่าจะเป็นสาวนุ้ยสายเปย์หลบมุมเลิกกับพี่ได้ดีทุกคนคิดถึงคนไกลรักผิดเวลาได้หมดถ้าสดพอทวงคืนนะฮะแล้วก็ปี 2565 ค่ะออกซิงเกิลอยากอ่อนแอกับใครสักคนนะฮะเพลงนี้ก็ดังมากๆและปีที่แล้วค่ะก็กับเพลงตบสั่งสอนนะฮะแต่ละซิงเกิลก็มียอดวิวถล่มทลายนะฮะรวมไปถึงได้รับกระแสการตอบรับดีถึงต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ทำงานอย่างเต็มที่รวมไปถึงเล่นภาพยนตร์หลายเรื่องอย่างล่าสุดเรื่องเหมยนะฮะก็ถือว่าได้รับกระแสการตอบรับดีและน้องก็เป็นคนหนึ่งที่ขยันทำมาหากินนะฮะเปิดค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นในตอนนั้นนะรวมไปถึงค่ะขยับขึ้นมาเป็นนักธุรกิจเป็น CEO ออกผลิตภัณฑ์นะแล้วก็มีการไลฟ์สดขายของกันไปน้องและคุณยิวเนี่ยคุณสามีเนี่ยก็เก็บหอมรอมริบนะฮะทำงานแล้วก็หาเงินแล้วก็เก็บเงินเพื่ออนาคตของลูกสาวอย่างน้องยูจินนะฮะสาวคนนี้ค่ะเด็กน้อยวัยน่ารักนะคุณผู้ชมแล้วก็หลายคนเนี่ยเป็นแฟนคลับของน้องไปเรียบร้อยแล้วนะฮะและความน่ารักของน้องยูจินเนี่ยแหละค่ะทำให้ตกพี่ๆได้ทำให้นะฮะเวลาไลฟ์สดเนี่ยมีคนเข้ามาพูดคุยมีคนเข้ามาซื้อสินค้ามีคนเข้ามา เปย์มากมายนะฮะต้องบอกว่าน้องยูจินเนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการโซเชียลไปเรียบร้อยแล้วนะนี่แหละถึงบอกว่าคุณพ่อคุณแม่อย่างน้องเจนนี่เนี่ยก็วางรากฐานให้กับลูกไว้ถึงแม้ว่าแม่ จะลำบากในตอนเด็ก ลูกฉันจะต้องสบายในตอนนี้เหมือนแม่ทุกๆคนแหละคุณผู้ชมในวัยเด็กเนี่ยเราลำบากนะคะครอบครัวอาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์แบบคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่วันที่น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเป็นคุณแม่ค่ะน้องก็บอกว่าอยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะก็มีการเก็บหอมรอมริบและคุณยิวก็อยู่เคียงข้างน้องเจนนี่โดยตลอดจนวันที่มีการโพสต์ข้อความเนี่ยแหละทำเอาแฟนคลับและคนที่รักน้องเจนนี่เนี่ยตกใจว่า เงิน5ล้านบาทมันไม่ใช่น้อยนะคุณผู้ชมมันถือว่าเป็นเงินจำนวนเยอะมากๆและ5ล้านบาทนี้ค่ะเป็นทุนการศึกษาเป็นเรื่องของการดูแลลูกในวัยที่โตขึ้นและก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจนนี่เนี่ยจะหางานหรือว่าจะทำงานได้ถึงเมื่อไหร่นะฮะก็ต้องวางแผนวางแผนชีวิตไว้แบบนี้ แล้วมาถูกรีดไถเงินถึงเตียงแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงรวมไปถึงข่าวผู้ชมคุณยิวเนี่ยนะฮะเขาก็ยังมีการโพสต์ข้อความอีกด้วยนะฮะซึ่งน้องเจนนี่เนี่ยเขามีการโพสต์อีกบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์สมบัติที่ดินสร้อยแหวนเงินทองที่ทำมาทั้งหมดนี้เพื่อน้องยูจินเด็กหญิงฉัตรชนกสมแก้วแต่เพียงผู้เดียว คุณอาจจะชอบนะฮะรวมไปถึงค่ะก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าก่อนที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมเนี่ยเธอก็มีการคอมเมนต์เพราะว่าชาวโซเชียลเนี่ยบอกว่าอ้าวเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยให้ลูกสาวก็คือให้ยูจินเนี่ยนะฮะและอีก 10% เนี่ยก็คือให้ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยนะทำไมให้ลิลลี่น้อยจังล่ะทั้งที่น้องสาวเนี่ยก็ตกระกำลำบากมาด้วยกันก็อยู่เคียงข้างเจนนี่มาโดยตลอดนะฮะคุณเจนนี่ค่ะมีการโพสต์ข้อความตอบกับแฟนคลับบอกว่ารู้ได้ยังไงคะว่า 10% เนี่ยมันน้อยแล้วรู้บ้างไหมคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยให้อะไรน้องไปบ้างให้เยอะแค่ไหนทำดีแค่ไหนก็ไม่มีวันพอใจในสายตาของทุกคนเพราะผู้หญิงคนนี้คือรวยคนรวยเท่ากับต้องให้ทุกคนพอไม่ให้มากพอเรากลายเป็นคนไม่ดีในสายตาของทุกคนและแล้วโพสต์ที่เขียนนะฮะในโพสต์คือ 10% หลังจากนี้ไม่ใช่ 10% ของที่หามาก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าหลังจากนี้คือที่หาได้จากยิวเจนนี่และก็ยูจิน ที่มีไว้ก่อนนั้นแล้วนะฮะจัดแจงเขียนพินัยกรรมเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงแต่อดไม่ได้ที่จะต้องมาอธิบายนี่ไงคุณผู้ชมคือความรู้สึกอัดอั้นตันใจของคุณเจนนี่นะว่าโอ้โห เงินที่ฉันหามาเนาะ เงินที่สามีฉันหามาคุณยิวหามาเงินที่น้องยูจินแล้วก็เงินที่ครอบครัวเราหามาและการเขียนพินัยกรรมการที่เราจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับใครยังไงบ้างมันก็คือเป็นความพึงพอใจของแต่ละคนนะฮะเอาเป็นว่าชีวิตของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมันไม่ได้ได้หมดถ้าสดชื่นอย่างที่คิดค่ะคุณผู้ชมชีวิตคนก็ดั่งนิยายชีวิตคนก็เหมือนละครเรื่องหนึ่งนะก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นให้กำลังใจครอบครัวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะขอให้ฝ่าฟันและวิกฤตปัญหานี้ไปให้ได้นะสิ่งที่สำคัญมากๆครอบครัวคือสายใยรักครอบครัวคือรั้วคือกำลังใจคือรากฐานที่มั่นคงนั่นเองค่ะ